Honda นะครับ City คันนี้เครื่อง 1.5 นะครับ กำลังจะมาทำอะไรครับช่างคันนี้
flushing ครับ
flushing น้ำมันเกียร์เป็นอะไรมาครับคันนี้
จมน้ำมาครับ
จมน้ำมาเฮ้ยไปจมได้ไงครับ ไปไม่ทราบเหมือนกันนะจมน้ำมาพูดง่ายๆตอนนี้ก็คือน้ำมันเกียร์นี่ เป็นสีโอวัลตินไปเรียบร้อยแล้ว นะครับเดี๋ยวจะทำการ flushing นะครับโดยใช้ น้ำมันเกียร์ของ ค่าย Honda นะครับนี่ครับ อันนี้ใช่ไหมช่าง
ใช่ครับ
นะครับ ตอนนี้ช่างกำลังจะต่อในเรื่องของการ flushing เข้าไป เสียวกถามเลยอย่างเงี้ยรถที่เขา โดนน้ำเข้าเกียร์มาเนี่ยนะครับก็จะไปลุยหรือไปน้ำท่วมอะไรมาผมไม่รู้นะ มันโอวัลตินมาแล้วเนี่ยตอนนี้คือเขา โทษทีเขาไม่ยกเกียร์ลงแล้วมาดูข้างในเหรอครับ หรือจะลองของเบาก่อน
ลองก่อนครับลองของเบาก่อน
พูดง่ายๆก็คือถ้าลองของเบานั่นหมายความว่าเราลองฝัดก่อน
ครับ
ไล่เกียร์น้ำมันของเดิมออกให้หมด
ครับ
แล้วก็ใส่น้ำมันเกียร์ใหม่เข้าไป
ครับ
แล้วถ้ามันโอเคไม่มีกระตุก
ครับ ก็โชคดีไป
ก็ใช้งานโชคดีไปนะครับ ก็เป็นอีกวิธีที่เรียกว่าไม่ต้องถึงขั้น ยกเกียร์ลงเพราะยกเกียร์ลงนี่ งานยาว
ยาวครับ
ใช่ไหมครับ โอ้นี่น้ำมันเกียร์นะครับ น้ำมันเกียร์ ตอนนี้นะครับทำการอันนี้คุณเอ๋เข้าไปอธิบายอีกทีหนึ่งตอนนี้เราทำการพูดง่ายๆ เราจะเรียกอะไรคุณเอ๋
ครับเนี่ยครับ flushing แต่ว่า
flushing ปกติผมเห็น flushing เนี่ยมันต่อเวลาต่อเนี่ยคือจะต่อแบบ
เขาจะต่อแบบใช่ครับต่อกลับเข้าเครื่องมือแต่นี่เราจะใช้วิธีคืออันเนี้ย
สองสาย ระบายทิ้งอ่ะผมพูดง่ายๆ
ระบายทิ้งอย่างเดียวเลยครับ
นะครับ โอ้โหนี่ระบายทิ้งอย่างเดียวอุ้ย นะฮะ ระบายทิ้ง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเอาน้ำแข็งมาดิใส่กินชาเย็น
ครับ โดนไหมพี่โดนไหม
มีเช็ดน้ำแบบ
สตาร์ท ออกแล้ว ออกอ่ะ
เดี๋ยวเราลองจับดูนะครับ ปกติน้ำมันเกียร์ของเครื่องเบนซินนี่มันจะต้องสีอะไรครับ
สีเหลืองครับ
สีเหลืองเอ๊ะถ้าเป็นอ๋อ
CVT เป็น CVT ครับ
CVT สีเหลืองถ้าเป็นดีเซลจะเป็นสีแดงใช่ไหม
เกียร์ลูกสูบ ATF ครับ เป็นสีแดง
อ๋อ
มีบางยี่ห้อครับมาส
ครับ
บางยี่ห้อ
ด้าอะไรเงี้ยครับสีเขียวอะไรเงี้ย
สีเขียว
ครับครับ อันนี้ช่างกำลังจะทำอะไรครับตอนนี้
เติมน้ำมันใหม่กลับเข้าไปในอ่างครับ
อ๋อครับครับแล้วน้ำมันใหม่อยู่ไหนครับ
นี่ครับ
อ๋อเราเอาจากแกลลอนที่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับเนี่ยเราเทเข้าไปนะครับ
ครับครับ
น้ำมันใหม่ใส่เข้าไปนะครับ ตอนนี้นี่เสี่ยเอกำลังจะบอกว่าเมื่อกี้ใส่น้ำมันดีเข้าไปที่ใต้ท้องอ่างละ
ครับ
นะครับประมาณกี่ลิตรครับที่ใต้ท้องอ่าง
3 ลิตรแล้วครับผม
3 ลิตรนะครับคราวนี้ก็เรียกว่าคัดทิ้งอี
ครับ
กรอบหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวนี้ให้เขาไป
อะไรแล้ว
เราก็ดับเครื่องแล้วก็เติมที่เมื่อกี้ออกจากท้องอ่างหมดละ
ครับ
ใช่ไหมครับนี่น้ำมัน ก็ยัง เป็นสีตัวนี้อยู่นะครับสีกาแฟสีโอวัลตินเนี่ยนะครับอันนี้ก็มีการเติมเข้าไปอีกนะ เติมกลับเข้าไปที่ใต้ท้องอ่างอีก
อ๋ออย่างนี้ก็ต้องเชฟผ่านเครื่องเครื่อง
นี่
ใช่
ไปทาง
ก็ดูดเข้าไป
ไม่ต้อง อัน
ก็เติม
เห็นนะ
นี้เติม
ทีเดียวก็เติมทีเดียว
เห็นไหม
กลับเข้าไปแล้วอันนี้ก็ออกมาก็เติมกลับเข้าไป
ยุบยุบยุบไปอีกนะฮะ
สตาร์ทให้มันออกเหมือนทำ power อ่ะเหมือนทำ power อ่ะ
สตาร์ทให้มันออกใช่ใช่เหมือนทำ power
เนี่ยแค่นี้ถ้าบอกผมแค่นี้รู้ละ
ใช่เหมือนทำ power
ออกแล้ว
แน่นอน
เริ่มใส่ไหม
ยัง
ยังเลย
เพราะนั้นมี
เขียวอยู่เลย
อ๋อเหรอ แต่ก็สีก็ดีขึ้นนิดนึง
ครับเริ่มดีขึ้นแล้ว
เริ่มดีขึ้นแล้ว
โอ้กระบวนการนี้เปลืองเหมือนกันนะเนี่ย พูดง่ายๆนะครับ คันนี้นะครับ มันเรียกว่าจมน้ำมาดีกว่านะครับจมน้ำมานะฮะแต่ก็ยังสตาร์ทติดนะครับยังสตาร์ทติดแล้วก็
หมดเลย 10.3
ยังขับได้แต่เกียร์เข้าไม่ smooth นะครับ ก็ต้องมีการไล่ออกมาทั้งหมดเลยนะฮะตอนนี้ อันนี้ลองแบบวิธีการเบาก่อนนะครับเราจะได้ไม่ถึงขั้นยกเกียร์ลงนะครับ ก็จะใช้วิธีการ ลองก่อนลูกค้าอยากจะ ลองก่อนแบบนี้นะฮะด้วยการ เอาน้ำมันเกียร์นะครับ ของใหม่ไล่ไปตอนนี้อยู่ในกระบวนการที่ไล่นะครับ ที่มันยังมีของเดิมอยู่นะครับยังไม่เอาน้ำมันเกียร์ใหม่ เข้าไปแทนที่แต่วันนี้หมายความว่าเอาน้ำมันเกียร์ใหม่เนี่ยแหละไปไล่ นะครับแล้วก็ ดันออกมาจากท้องอ่าง
ครับน้ำมันที่ออกมา เป็นน้ำมันเกียร์ละใส่ละ
การที่เติมเจ็ตอ่ะ CVDF เนาะ
ครับน้ำมันที่ออกมา เป็นน้ำมันเกียร์ละใส่ละ
การที่เติมเจ็ตอ่ะ CVDF
สนับสนุนโดยยางฮันกุกไคเนอจี้อีโคทูยางสำหรับรถเก๋งที่นุ่มหนึบโดยบีคอมการยางจังหวัดลำปาง 0987503141